Ulti โอ้โดนโดนไม่ได้มันลึกแล้วมันลึกแล้ว นี่ bye bye เดี๋ยวเดี๋ยวอีรันดอร์หรอหืโดนตันแม่โดนตันแม่ ฆ่ามันฆ่ามัน นางเตียวนางเตียวแม่ flicker หนีแล้วเล็งจังหวะดีช็อตสวยๆสะบัดออกไปเอาเลย นี่อันนี้สะบัดดูดิสะบัดรุนแรงไหม สะบัด ทีสองทีคลิปก็ตาย <laughs> จริงเหรอ โอ้ยอย่าเข้ามาอย่ากระโดดมา อย่ามาซนแม่นะแม่ย่านถึกขวิดอยู่เนี่ย นี่ตายตายนะตายนะเจ้าผีเสื้อเจ้าผีเสื้อถึงแม้แม่แกจะรอนี่ <laughs> แม่ฆ่าได้แม่ฆ่าได้ แม่ฝันเป็นจริงโหฆ่าได้สองเลย ulti สวยไหมเมื่อกี้เนี่ยอีเด็กน้อย ไม่เป็นไรแม่ไม่ถือสาเด็กแม่รักเด็กแม่คือนางงามจักรยาน <laughs> เดี๋ยวดิตันโดนตันรัวๆนี่ ฆ่ามันฆ่ามันนี่ stun ไปปล่อย stun ดูวิทดูแรงแรงแรง เอาวนกลับมาเพื่อนๆ ulti เช็คไปก่อนเดินก็ติดคืออีก <laughs> สมควรแพ้ แม่ต้องไม่แพ้นี่ดูดิ แม่อย่าเข้ามาร่วงแม่นะแม่เห็นเจ้านะเฮ้ยมีตัวร่วงแม่แม่ flicker หนีไปก่อนเลยชิงหนีไปก่อนเลย นางเตียวเซียสจะหนีไปไหนจ้าจะหนีไปไหนจ้าแม่รัสสอดเก่งนะ <laughs> ultimate แล้ว สวัสดีจ้ะเหล่าลูกๆของฉัน ฉันคืออิลูเมียบางคนก็เรียกฉันว่าอีเมีย ฉันไม่ได้สนใจคำพูดปากสว่างของคนพวกนี้หรอก พวกไม่ได้ทำอะไรเอาแต่พูดอย่างเดียว ฉันคือราชินีแห่งเหล่าทวยเทพผู้ปกครองเหล่าทวยเทพทั้งหลาย ฉันมีความสามารถ ฉันคือคนที่สวยที่สุด และฉันเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันจะมากำจัดนางมาจา ผู้ที่ปกครองดินแดนปีศาจอันชั่วร้าย ฉันจะมาปราบแกให้เกลี้ยงเลย ดูชุดฉันก่อน Lady Girl let it go can't hold you back anymore <laughs> ชุดเอลซ่า ชุดเอลซ่าฉันคือนางเอกฉันคือราชินี ก็เข้ามาดูในเกมกันเลยอิลูเมียเป็น mage ที่ทุกคนไม่ค่อยเล่นเลยคนที่ชอบเล่น assassin ก็จะไม่ชอบตัวนี้ด้วยความที่ว่าแม่เป็น mage ขาตายเป็น mage ที่ กว่าจะใช้ ulti ได้ก็ใช้เวลานานต้องออกของลด cooldown เพื่อช่วยอีก คือ แล้ว damage ก็โดน nerf เรื่อยๆเลยนะ ไม่มีคนเล่นแต่ก็ nerf คืออะไร <laughs> แต่ว่าดีตรงที่ว่า ulti ของอิลูเมียนะจะทำให้เห็นทีมศัตรูช่วยในการเดินเกมถ้าทีมไหนเดินเกมดีก็จะ ulti ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลย อันดับแรกก็คืออัพ skill 1ไปก่อน skill 1ก็คือปล่อยลูกบอลสีชมพูแบบนี้เนี่ยปล่อยไป เนี่ย คอยเดินเกมดีๆ เดินลงล่างไปช่วยแป๊บนึง แต่เหมือนล่างก็ไม่มีอะไรเดินกลับมากลางดีกว่า <laughs> การเลนตัวเอง แม่คือนางแบบดูดิเราสิ่งที่เราชอบในอิลูเมียอีกท่าอีกอย่างก็คือการเดินของอิลูเมียดูดิ เดินเหมือนแบบนางแบบอะเดินสมอยสมัยสายตาแบบนี้ นี่เดินดูสิ กว่าจะเดินถึงไม่ใช่เดินนะ ย่อง <laughs> แม่ต้องย่องแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวรอแม่ก่อน แม่ย่องไปอยู่ แม่ไม่ได้เดินนะ <laughs> ดูดิ กว่าจะมาถึง กว่าจะถึงทีมตรงข้ามมัน ดูดิ ไฟหมดไปแล้ว อ้าว ทีม ไม่น่าจะไม่รอดนะ โอ้โดนแช่ โดนแช่ ต้องหนีแล้ว ฟิกเกอร์หนีแล้ว อย่านะ อย่านะ โอ้เตียวเซียน ดูดิ slow แบบ น่ารังเกียจมากเลยเตียวเซียนเนี่ย อย่าทำร้ายแม่นะ แม่คือราชินีเลยนะ ใครฆ่าราชินีเท่ากับบาปนะ warp กลับบ้านแป๊บนึง mana หมด mana หมด เติมเลือดแป๊บ เติมเลือดแป๊บ ดูดิ กว่าจะเดินดิ ไม่ใช่เดินนะย่อง ดูดิ ย่องกระตึ๊บกระตึ๊บกระตึ๊บ <laughs> ดู วันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนเรา ซึ่งเพื่อนเราอ่ะเล่นโรมมิ่ง นั่นก็คือแอนเนต ดูดิ โอ้ย แอนเนตเข้าไปลูก เข้าไปลูก เดี๋ยวแม่จะเดินตามไป แม่จะเข้าไป last shot เอง ลูกเดินนำไป เออ โอเค โอเค แอนเนตเหมือนต้องเดินช่วยเรา <laughs> เพราะว่าเราไม่มี skill หนีไง ช่วยเราไว้ก่อน ช่วยเราไว้ก่อน แอนเนตลุยมันเลยลูก ลุยมันลูก เอาความร่านเข้าสู้ เหมือนความร่านลูกก็ยังไม่เท่าแม่นะ เพราะแม่ร่านที่สุด ดูดิ ดูท่าเดินสิ อ่อย อ่อยมาก อ่อยมาก มาเดินกับแม่สิพวกผู้ชาย ความสวยของแม่สวยขนาดนี้โดนเทได้ไง แม่จะนกได้ไง <laughs> แม่รักวาวขาดนี่ ulti ของอิลูเมียก็คือจะทำให้เห็นศัตรูทั้ง map เลยทุกตัวที่ยังไม่ตาย <laughs> เห็นหมดเลย ถ้าโดนก็คือ stun หนักๆเลย CC เยอะอิลูเมีย ทดแทนจากการเดินช้าไม่มี skill หนีด้วย CC ที่เยอะอิว stun ได้2ตัวสวยไหมสวยไหม แม่ทำเกมนะ แม่ทำเกมสวย สวยพี่สวย แม่กลับไปทำภารกิจก่อนย่องย่องกลับไปเรียนกลางก่อน โอ้ยเห็นนางแอสซิด เฮ้ยแอสซิดไปเพื่อนๆฆ่ามันฆ่ามันเดี๋ยวนี้นี่ดูดิสะบัดไม่เคยโดน เราลืมบอกไปนะ skill Ilumia ถ้าใช้ไปครั้งที่หนึ่งแล้วก็ มันก็จะสามารถใช้ครั้งที่สองได้ครั้งที่สองจะเป็นลูกใหญ่กว่าเดิมแล้วก็โดนก็จะติด stun ด้วย ขอ warp กลับหน่อยนะเปลือง Ilumia ข้อเสียอีกนึงก็คือเปลือง mana เปลืองซิปเป่งเลย ทีมอย่าเพิ่งบวกรอแม่รอแม่ รอแม่ก่อน เฮ้ยเหมือนเดินเร็วขึ้น <laughs> มันต่างจากเดิมตรงไหนเนี่ยออกรองเท้ามาก็ยังเดินได้เท่านี้ดูดีกว่าจะถึง นี่ ulti ฟาดหัวฟาดหัว พลังดาวพุธดาวพลูโตดาวพฤหัส กว่าแม่จะไล่คาถาสะบัดสะบัดสะบัดออกไปนี่ ท่าสองเป็นท่าสะบัดบ๊อบสวยๆศัตรูที่เข้ามาก็สะบัดออกไปเหมือนมันจะวงกว้างขึ้นด้วยนะ buff แค่ท่าสองแหละท่าอื่น nerf หมดเลย คือ <laughs> โอ้ยมันมานะอย่าเข้ามาใกล้ตัวแม่นะแอนเนตเดินเข้าไปลูก เดินเข้าไปเดี๋ยวแม่จะย่องตามไปลัดสอดเอง แอนเนตยังเดินไวกว่าเยอะเลยเห็นไหมดูดิมันกระโดดไปอะดูเราดิ <laughs> วิทีมเราก็เก่งนะเห็นไหมโอ้โห damage จัดมาก หลายช็อตแล้ว damage มันจัด วิทแรงวิทแรง แต่ตอนนี้แม่จอง MVP นะ เพราะแม่สวยและรวยมาก นี่ เดี๋ยวนี้อยู่นี่โอ้โหมีตัวหลงมีตัวหลง สะบัดสะบัด ulti ไป ulti โอ้โดนโดนไม่ได้มันลึกแล้วมันลึกแล้วนี่ bye bye เดี๋ยวเดี๋ยวอีรันดอร์หรอโดนตันแม่โดนตันแม่ ฆ่ามันฆ่ามัน นางเตียวนางเตียวแม่ flicker หนีแล้วเล็งจังหวะดีช็อตสวยๆสะบัดออกไป โดนแช่แข็งก็เท่านั้นแหละแช่ไปเธอก็ตายก่อนแล้วเธอทำอะไรต่อไม่ได้ เพราะความสวยของแม่แม่ก็ต้องชนะ ถึงแม้เธอจะได้ผัวแต่ความสวยแม่ก็ต้องชนะถึงแม้แม่จะไม่มีผัวก็ตาม นี่สะบัดออกไป นี่สะบัดความสวย ความสวยและความร่านของแม่ เฮ้ยไม่เห็นแวบไฮยาเตะอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวอีก5 วิจะได้ ulti แล้ว มา ดูดิดูแม่ stun รัวๆโอ้ยแม่โดนแซ่แม่โดนแซ่โอ้ยช่วยแม่ด้วย เอาแอนเนตแอนเนต เพื่อนทิ้งแอนเนตทิ้งแม่ แม่ต้องตายไปเถิดเนาะ แม่ตายแล้ว แอนเนตเดินทิ้งแม่ไป แม่ก็นึกว่ามีเพื่อนอยู่แม่ก็เลยเข้าไป แม่ไม่ได้ตั้งใจ แม่แค่เดินหลงป่าแม่ไปตามหาสายป่าน สายป่านอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวเดินดีๆแล้ว แม่จะไม่เดินตามหาสายป่านสายปืนอะไรทั้งสิ้น แม่จะเดินมารัดสอดเท่านั้น เป้าหมายของแม่คือการรัดสอด นี่ ulti นี่สวยไหมสวยไหม combo กันด้วย ใช้ skill หนึ่งให้โดนอะ ปุ๊บแล้วก็มัน stun ปุ๊บก็กด ulti เลย combo ของอิลูเมีย สำหรับคนที่เล่นอิลูเมียเก่งๆแบบแม่ เอ้ย มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโดนตันแม่เลย ทีมเข้าเลยเข้าเลย นี่อันนี้สะบัดดูดิสะบัดรุนแรงไหม สะบัด ทีสองทีคลิปก็ตาย <laughs> จริงเหรอ โอ้ย อย่าเข้ามาอย่ากระโดดมา อย่ามาซนแม่นะ แม่ย่านถึกขวิดอยู่เนี่ย นี่ตายตายนะตายนะ เจ้าผีเสื้อ เจ้าผีเสื้อ ถึงแม้แม่แกจะรอ นี่ <laughs> แม่ฆ่าได้ แม่ฆ่าได้ แม่ฝันเป็นจริงโหฆ่าได้สองเลย ulti สวยไหมเมื่อกี้เนี่ย แม่ฆ่าได้ แม่ฆ่าได้ แม่จะไม่ตายอีกแล้ว แม่จะไม่เดินหลงป่า แม่จะไม่เข้าไปหาสายป่านอีกแล้ว ดูดิวิทยิงรัวๆเลยอะแรงแรง แม่ขอบูนะวิท วิทวิทมาช่วยแม่ตีหน่อย อย่านะ วิทแกอย่านะ แกอย่ามารัดสอดบูแม่นะ แม่ตีตั้งนาน อย่านะ อ้าว อีวิท อีวิทอีดอกทวง <laughs> มันมาลาดบูแม่ แม่ตีเป็น10ซาดทำไมมันไม่ตีช่วยตั้งแต่แรก อีบ้า อีเด็กน้อย ไม่เป็นไรแม่ไม่ถือสาเด็ก แม่รักเด็ก แม่คือนางงามจักรยาน <laughs> ดูดิตันโดนตันรัวๆนี่ฆ่ามันฆ่ามันนี่ stun ไปปล่อย stun ดูวิทดูแรงแรงแรง วิทหนูแรงมากนะหนู เดี๋ยวรอทีมเข้าไป ทีมเราไม่มีแท้งจะแบบจะยืนยากนิดนึง แต่แอนเน็ตเพื่อนเราก็เล่นดีนะ โซนดีอยู่ เนี่ยนี่จังหวะนั้น ไม่มีแท้งไม่เป็นไร ความเก่งของแม่ก็ทำให้ทีมชนะอยู่แล้ว โอ้ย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 หนีไปอีรันดอร์อีรันดอร์หนีไป ควายมันจะมาซน จะมาซนแล้วเหรอ อย่านะ มานาแม่หมดเลย <laughs> มานาแม่ ulti เช็คก่อนนี้ เช็คก่อน แม่ขอเช็คก่อน กลับบ้านกลับบ้าน mana หมด เปลือง mana เห็นไหม ด้วยความที่เหมือนมันใช้ skill หนึ่งได้สองครั้งด้วยแหละมั้ง มันก็เลยเปลือง mana แล้วพอกลับบ่อเท่านั้นแหละ ดูดิ กว่าจะเดินถึงเขา ย่องไปเนี่ย ดูดิ แม่สับแม่สับแม่คือ Universe แม่คือ Miss Universe ROV รวมกลุ่มกันตรงกลางรีบจบ แม่จะรีบไปกินเข่านี่ แม่หิวเข่าแล้วนะ เอาทีมตรงข้ามอยู่ไหน เอ้านี่มันมีพิรุษมันจะรบ มันดักในป่าเพื่อนๆ บนบนบน เดี๋ยวแม่ตามไปร้านสอดเองเข้าไปก่อนเลยบนน่ะ ทีมตามไปฆ่านางแอสทิดเลย ตามฆ่ามันฆ่ามันเรื่อยเลยเรื่อยๆกว่าแม่จะเดินย่องไป <laughs> นางแอสทิดก็หนีไป เดินช้าเกิน แม่เดินช้าเกินนี่นางแอสทิดไหมมันวนกลับมาวนกลับมาเพื่อนๆ ulti เช็คไปก่อนเดินก็ติดคืออีก <laughs> สมควรแพ้ แม่ต้องไม่แพ้ นี่ดูดิ แม่อย่าเข้ามาร่วงแม่นะ แม่เห็นเจ้านะ เฮ้ยเฮ้ยมีตัวล้วงแม่แม่ flicker หนีไปก่อนเลย ชิงหนีไปก่อนเลย นางเตียวเซียนจะหนีไปไหนจ้าจะหนีไปไหนจ้าแม่รัสสอดเก่งนะ <laughs> ultimate แล้ว เจอสะบัดความสวยงามความร่านของแม่ ดูดิ skill เห็นไหม ป่วนได้ระดับหนึ่งเลยนะแม่เนี่ยเห็นไหมสะบัดสะบัดสะบัดเล่นๆนี่ความสวย สะบัดไปสะบัดเปยนี่นี่ บนสะบัดเคลียร์ creep ด้วยเอาซีเอาซี เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนมันจะเกิดแล้วมันจะเกิดแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน มาเอาดักสลีมาเอาดักสลีเร็วๆเราจะต้องชนะเท่านั้น เฮ้ยตีรักกันเพื่อนๆนี่นี่สะบัดความสวยงามด้วยดิ skill แม่ ความย่องความเดินเป็นนางแบบ แม่คือนางงาม นี่โอ้อ้าวแอนเนต แกลาด buff ได้ <laughs> ไม่ใช่แกลาดของนะ เฮ้ยเฮ้ยมันทีมบวกเหรอฮึ เตียวเซียนคือเตียวเซียนนี่ไงเล็งเล็งเตียวเซียนไว้นี่ฆ่าโอ้โหดูวิดี legendary แล้ว เล่นเก่งเกิน แรงอ่ะ มันยิงแป๊บเดียวทีมตรงข้ามหายเลยนะ เร็วๆแอนเนตแอนเนตเดินตามไปเคลียร์ creep เคลียร์ creep มาเอาป้อมเอาป้อมเกมชนะอยู่ที่ป้อมนะจ๊ะทีมตรงข้าม โอ้ย นี่สู้เหรอสู้แม่เหรอนี่สะบัดไปสะบัดความสวยงาม แม่ปล่อยลำแสงนี่ ตันตันรัวๆตันรัวๆ โอ้โห ดูแทงดูแทง โหดูวิท แทงละลายเป็นน้ำ อีรันดอร์ก็เหมาะกับการเจอแทงมากๆเลยนะตีแรงอ่ะ นี่ ตันตันอ่ะโหเห็นไหมสวยไหมสวยไหม ulti โดนหมู่โดนหมู่กะจังหวะที่มันรวมตัวกันแล้วกด ulti ไปเลยแบบโดนหมู่นี่คือได้เปรียบ ขัดขวางการเดินของทีมศัตรูขัดขวางกันเข้ามาล้วง team fight พังทุกอย่างจบ ดูดิแม่สะบัดรัวๆสะบัดความสวยงามปิงปิงขึ้นนิดหน่อย อ้าวเข้ามาล้วงแม่เหรอจ๊ะแม่ flicker ด้วยความสวยงามนี่เร่งดีๆเร่งดีสะบัดความสวย นี่เคลียร์ creep ไปเคลียร์ creep ไป ชนะด้วยทีมเก่งนะ วิทกับแอนเนตอะเก่ง นี่ ตันรัวๆตันรัวๆตันรัวๆมันง่ายเกินไป เพราะว่าแม่ก็คือแม่ มีแม่อยู่ในทีม ทีมก็ต้องชนะอยู่แล้ว ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาโชว์การเดินการย่องของแม่ ถ้าใครชอบคลิปอิลูเมียคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งเกิ้งด้วยนะให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และ ใครที่ชอบเราอยากให้เราทำตัวไหนก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ วันนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย จะบ๊ายบายทำไมหลายรอบ